ในครั้งโบราณ กรุงพาราณสีมีเมืองชื่อว่าบุปผาวดี มีกษัตริย์นามว่าพระเจ้าเอกราช บุตรองค์ใหญ่นามว่าจันทกุมาร มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อกันทหาระ เป็นปุโรหิตตัดสินคดีความ แต่พราหมณ์คนนี้มีนิสัยไม่ซื่อสัตย์ รับเงินใต้โต๊ะเวลาตัดสินคดี ใครจ่ายหนักกว่าคนนั้นก็ชนะ คือแบบก็กลิ่นเงินมันหอมอะเนาะ จนวันหนึ่งมีผู้แพ้คดีความหัวร้อนรับไม่ได้ตะโกนฉอดจนถึงหูจันทกุมารเข้า พอถามไถ่ทราบความแล้วก็อาสาจะตัดสินให้ตามสไตล์พระเอกนิสัยดี เมื่อได้รับความเป็นธรรม ประชาชนก็อวยบูชาสรรเสริญจันทกุมารกันยกใหญ่ พระเจ้าเอกราชเห็นอย่างนั้นก็เลยอวยยศยกหน้าที่ตัดสินคดีความทั้งหมดให้เป็นของจันทกุมารแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งแน่นอนว่าพราหมณ์กันทหาระที่ถูกฉีกหน้าก็รับบทนางแค้น ผูกใจเจ็บ จดแค้นไว้จะต้องชำระให้ได้ในสักวัน ต่อมาอยู่ดีๆ พระเจ้าเอกราชก็ฝันเห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่มีความสวยงามยากจะลืมแม้ยามตื่น ด้วยความอาลัยอาวรณ์อยากไปอีก พระเจ้าเอกราชก็เลยเรียกคนที่คิดว่าน่าจะรู้ทางไปสวรรค์มาถาม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ดันมีกันทหาระด้วย พอสบโอกาส กันทหาระก็เริ่มปฏิบัติการเป่าหู โดยบอกว่าพระราชาจะต้องทำบุญให้ทานและฆ่าบุคคลที่ไม่ควรฆ่า ต้องบูชาลูก ภรรยา ประชาชนหญิงชาย เศรษฐี ช้างแก้วม้าแก้ว จำนวนอย่างละสี่ ตัดหัว เอาถาดทองคำรับเลือดเทลงในหลุมยัน ถึงจะไปสวรรค์ได้ จริงๆแล้วกันทหาระอยากจะฆ่าจันทกุมารแค่คนเดียว แต่ด้วยความสมองสามร้อย ไอ คิว คิดว่ามันอาจจะไม่เนียนก็เลยบอกให้ฆ่าอะไรให้มันดู อิมแพค ด้วย ซึ่งพระราชาที่ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นก็เชื่อแล้วก็ออกคำสั่งให้นำสิ่งที่ถูกระบุไว้เนี่ยมาเตรียมเข้าพิธี ซึ่งมันก็วุ่นวายมากๆ เพราะทุกคนเสียใจแล้วก็งงว่าอีพระราชามันเป็นอะไร ส่วนฝ่ายจันทกุมารที่ถูกคนไปตามเนี่ยก็ถามว่าใครบอกให้พระราชาทำแบบนี้ พอรู้ว่าเป็นกันทหาระก็โอเค รู้เรื่องว่าเรานี่แหละต้นเหตุ พอถึงที่ทำพิธี ญาติพี่น้องของเศรษฐีทั้งสี่ที่ถูกจับมาพยายามขอความเมตตากับพระราชา แต่พระราชาก็ได้หาฟังไม่ ในเวลาที่พระมารดาและพระบิดาของพระราชาเองมาห้ามปรามมันก็ไม่ฟัง ถึงคราวจันทกุมารต้องออกปากขอร้องอ้อนวอน ขอให้ไว้ชีวิตแล้วจองจำไว้ใช้ประโยชน์ก็ยังดี ให้เป็นทาสเลี้ยงช้างเลี้ยงม้า หรือไล่ออกนอกเมืองก็ได้ ขอแค่อย่าฆ่ากัน พระราชาที่ได้ยินอย่างนั้นก็สังเวชใจจนร้องไห้ สั่งปล่อยทุกคน แต่พอกันทหาระที่เตรียมพิธีอยู่รู้เข้ากลับมาเป่าหูใหม่ แล้วพระราชาก็ได้เห็นดีเห็นงามด้วย กักทุกคนเอาไว้อีก จันทกุมารก็เลยเตือนสติไปอีกว่า ตอนที่ลูกยังเล็กอยู่ พ่อก็โปรดนักโปรดหนาให้พี่เลี้ยงมาเฝ้าเลี้ยงดู พอโตขึ้นแล้วจะฆ่ากันเอาไร ลูกทำประโยชน์ให้พ่อได้อยู่แล้ว แต่ถ้าพ่อฆ่าลูก พ่อจะอยู่กับใครก็ไม่ไหวเขาจะฆ่าพ่อ พราหมณ์คนที่แนะนำให้ฆ่ายกตระกูลจะมีประโยชน์ได้ยังไง พราหมณ์คนนั้นแหละคือคนเนรคุณ พระราชาได้ฟังก็แบบ เออ จริง เศร้าใจ สั่งปล่อยไปอีกรอบ แต่พอกันทหาระกลับมาเป่าหู มันก็เชื่อใหม่ จันทกุมารก็เลยจัดไปอีกหนึ่งบท พ่อ ถ้าคนเราไปสวรรค์ได้ด้วยการบูชายัญ ทำไมพราหมณ์ผู้นั้นถึงไม่บูชาบุตรและภรรยาของตนเอง ถ้าพราหมณ์บอกว่าทำแล้วดี ก็ให้พราหมณ์ทำไปดิ แต่ไม่ว่าจันทกุมารจะพูดยังไง พระราชาก็ไม่ฟัง ทั้งให้วสุนกุมารที่เป็นลูกของจันทกุมารมาอ้อนวอนก็ไม่ฟัง กันทหาระที่กลัวว่าพระราชาจะถูกจูงจนย้ายฝ่ายไปอีกรอบนึงก็สั่งปิดประตูวัง และเชิญพระราชาไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครเข้าถึงได้จนกว่าพิธีจะเริ่ม ตอนนี้ทั้งเมืองเซ็งแซ่ไปด้วยเสียงคร่ำครวญของราชตระกูลและญาติพี่น้องของคนที่ถูกนำมาเข้าพิธี จนในที่สุด ตัวละครลับ นางจันทาเทวี ผู้เป็นชายาจันทกุมาร เห็นว่าอ้อนวอนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล จึงตัดสินใจตามสามีไปลงหลุมยัน จังหวะที่กันตหาระเอาถาดทองคำมารองคอกำมือเกียมฟาดคอจันทกุมาร นางจันทาเทวีก็ลงหลุม ประนมหัตถบูชาพลางกล่าวว่า กันตหาระพราหมณ์เป็นคนชั่วที่มีปัญญาทราม มีจิตมุ่งร้ายพยาบาท ด้วยเหตุแห่งวาจาสัตย์นี้ เทวดา ยักษ์ และสัตว์ทั้งปวง จงช่วยเหลือเราผู้ไร้ที่พึ่ง ผู้แสวงหาที่พึ่ง ขอให้เราได้อยู่ร่วมกับสามีด้วยความสวัสดีเถิด ขอให้พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจงช่วยสามีเรา ให้เป็นผู้ที่ศัตรูทำร้ายไม่ได้เถิด ทันใดนั้น สาม สอง หนึ่ง ชวิง เบิกตัวเอ็นเกม พระอินทร์ถือค้อนเหล็กไฟลุกโบ้มโบ้มจากเทวโลกมาหาพระราชา พร้อมบอกว่า อย่าให้เราถึงกับต้องเอาค้อนบ้องหัวท่านเลย มีใครบ้างจะฆ่าลูกเมียตัวเองและคนที่ไม่รู้เรื่องเพื่อให้ตัวเองไปสวรรค์ จงปล่อยคนที่ไม่มีความผิด
ไปเดี๋ยวนี้
พระราชาตกใจมาก สั่งปล่อยทุกคนออกจากการจองจำ ทันใดนั้น ชาวไทยมุงก็โยนก้อนหินกิ่งไม้ใส่กันหาระพราหมณ์จนสิ้นชีพคาที่ และจะเปลี่ยนเป้าหมายเป็นพระราชาแทน แต่ถูกจันทกุมารห้ามไว้และวิ่งไปกอดพระบิดาตนเองก่อน ด้วยความเกรงใจเพราะกลัวจันทกุมารจะได้รับบาดเจ็บจึงไม่มีใครกล้าทำร้ายพระราชา สุดท้ายแล้ว จันทกุมารประกาศจะไว้ชีวิตพระราชาผู้โฉดเขลา แต่ให้ถอดยศเป็นจัณฑาล และไล่ออกนอกเมืองไป จันทกุมารถูกอภิเษกขึ้นเป็นพระราชาองค์ใหม่ปกครองบ้านเมือง ครั้นได้ข่าวว่าพระบิดาลำบากก็ช่วยเหลือให้พอดำรงชีพได้ จนพอสิ้นอายุขัยก็ได้ไปเสวยสุขในเทวโลก เนื่องจากเป็นผู้ปกครองที่ดี มีความยุติธรรม ไม่หลงเชื่อผู้อื่นโดยง่าย และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อตรง